เก่าเหรอ
โอ้ยมันสิเบิดฮอดวัดพุ่นน่ะ
เหมือนเดิม เหมือนเดิม
เออเหมือนเดิม
ก็
เบิดเลยเอาอืม
ได้ช่างจากไหนครับมาที่ไหนครับ
นะ
ช่างจากไหนครับ
โยมต้นเขามามาอันนี้ให้ ไปไปเฮ็ดอยู่พุ่น ไปเออมาเฮ็ดให้แน่ว่าสิเฮ็ด ยามยามเขานอนอยู่ในนี่แล้ว
ทดทดสอบแล้วบอกครับ ทดสอบไหม
ทดสอบแล้ว
อันนี้ขอตัวนี้ได้มั้ง
เอาบ่บ่บ่นอนแล้วมันเลิกให้เก็บแอวอยู่ที่สิขึ้นบ่ได้
ข้างใจพรีเซนเตอร์ อืม นะน่าน่าไหนนิดไหนครับได้ไหมหลวงพ่อ
ฮะ
ปัดโดนเลยครับน้องบอกกล้า
เออเอารถมันไปยังเราลงเลย
แล้วยาหลวงพ่อบ่อนุญาต
เหยียบ
ทดสอบ
เหยียบขึ้นรถมันแข็งอยู่ นั่งอยู่เดี๋ยว
นั่งอยู่บ่ให้นอนอยู่บ่
นั่งเอา
เป็นเป็นโลกส่วนตัวหรือว่า
แม่นล่ะ
ถ้าลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าผู้ที่มาเฉพาะนะครับ
แม่นล่ะ คัน คันตายก็สิเอาลงนี่เผาเลย
อันนี้แบบ
แนวไปมันบ่ได้ไปอยู่นะมันแค่ไปกราบครูบาอาจารย์แล้วก็ลงมาไปกราบเพิ่นก็มานะ
เพิ่นก็สิถ้าบุญกับวัดบ่กันบ่ล่ะ
อืม
ว่ามันจะกฎหมายมาบอกอย่างเดียวเนาะ
อืม
แล้วกฎหมายคุณคุณทำตามกฎหมายไหม
ได้มามาหาลักตัดเอาไม้เนี่ย คันหลวงพ่อสิออกก็บ่ได้นะอีหยังเขาเขาเขายังบ่อยากให้อยู่อยู่ อืม
คันบ่ค้านคันบ่เมื่อยก็ย่างขึ้นไปเลย
พระอาจารย์แขกมาจริง เพิ่นเพิ่นเพิ่นอายุห้าสิบหกปี
ต่ออายุเพิ่นเอิ้นต่อให้อายุยืน อ่าเฮ็ดบ่ให้ อ่า อยู่ให้มันอยู่ เฮ็ดให้มันอยู่ดีสำบาย ให้เฮ็ดให้อายุยืน จะได้สืบทอดต่อๆไป
อันนี้เป็นแนวคิดของหลวงพ่อหรือว่ามีลูกศิษย์ลูกหาแนะนำครับ
มันก็รู้จักกันมาก็คือว่าคนบ้านเฮาคนบ้านเฮามันก็นับถือกันมาสืบทอดจากพุ่นแล้วปู่ย่าตายายพ่อแม่เฮาพุ่นแล้วมาครูคือคือจั่งครูบาอาจารย์เพิ่นเฮ็ดมา ต่ออายุว่าซั่นมันจั่งอยู่อยู่ดีมีแรงเฮ็ดให้อายุยืน ลูกลูกศิษย์ลูกหาเขาเขาก็เลยปรารภว่าอยากให้มีอายุยืนๆจะได้อยู่สืบทอดพระศาสนาต่อต่อไป
ได้จากไสครับ
ได้จากชาวบ้านลูกศิษย์นี่แหละเขาจะเอามาถวาย เอ่อไม้สักที่เขาเจ้าปลูกมาตั้งแต่พ่อบ้านพ่อเมืองพุ่นน่ะ
คือได้ยินว่าไม้ต้นนี้ถูกฟ้าผ่ามาบ่ผม
แม่นล่ะไม้ไม้ฟ้าผ่านี่มันมันก็เป็นเคล็ดอีกอย่างอย่างหนึ่งถ้าเอามาเฮ็ดเป็นอ่าโลงปลงสังสังขารน่ะเฮ็ดให้อยู่ดีมีแรงสำหรับครูบาอาจารย์นะคือว่ามันสิผ่านหนาวผ่านร้อนผ่านไอ้กลั่นกรองมันมันมาแล้วจากดินฟ้าอากาศนะไม้ฟ้าฟ้าผ่าเนี่ยตามปกตินี่คันฟ้าผ่าเนี่ยมันบ่ยืนเด้คน แต่ว่าอันนี้มันคือมันถูกผ่ามาแล้ว พระสายป่านี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยอยากไปหาหมอเพิ่นถือว่าเป็นโรคกรรม แต่ว่าโรคกรรมมันตายอีหลีที่บัดนี้พระก็ได้พระก็ตายเป็นเนาะแต่ว่าก็เลยมานั่งคิดว่าเอออันนี้มันมันน่าสิช่วยได้การเฮ็ดให้อยู่อยู่อยู่ดีอยู่ให้มันสำบายกายสำบายใจกันมันต้องมีเคล็ดอันนะอันนั้นเอามาเอามาลองเฮ็ดเบิ่งอันนะ